คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของคนที่ถูกหลอกคนที่ลักลอบข้ามไปเป็นบัญชีม้าไปเปิดบัญชีให้กับแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชาก็ยังเจออยู่อย่างต่อเนื่องนะคะความพยายามในการจะหนีกลับเข้าไทยรอบนี้ค่ะเป็นคนไทย10คนเขาบอกว่าถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีม้าในกัมพูชาบอกพิกัดเลยว่าจำได้ไหมครั้งนู้นน่ะที่คุณกันจอมพลังมีรถแห่มาที่เราเปิดสีเขาบอกว่าเขาได้ยิน
ค่ะ เอาเหรอ
หมายความว่าจุดที่เขาอยู่น่ะไม่ไกลจากสแลนสีดำตรงนั้นเลยคุณผู้ชมคะ
อืม
กองร้อยทหารพรานที่1202ค่ะควบคุมตัวเป็นคนไทยที่ลักลอบเข้าเมืองเจอ10คนค่ะชาย6หญิง4หลังจากที่ลักลอบนะคะผ่านทางด่านศุลกากรอรัญญประเทศสระแก้วคนกลุ่มนี้บอกว่าออกนอกประเทศไปในช่วงเวลาที่อาจจะแตกต่างกันบางคน2วันถึง4วันบางรายเป็นสัปดาห์แล้วก็ถูกส่งตัวกลับเพราะมีโรคประจำตัว
หนึ่งในผู้ที่ถูกควบคุมตัวคุณผู้ชมเล่าให้ฟังแบบนี้
ค่ะ
นะคะเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกหลอกผ่าน Facebook พอกดเข้าไปในเพจเนี่ยนะคะปรากฏว่ามันจะมีแอดมินมาคุยด้วยบอกว่าไปสิได้เงินดีมีการทักมาถามเรื่องบัญชีนะคะสอบถามย้ำเลยนะคะทางแอดมินไปแล้วด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่อยากจะยุ่งแอดมินก็ยืนยันมอมบอกว่าไม่ใช่บัญชีม้า
อืม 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 ค่ะ
นี่แหละค่ะพอเขาบอกแบบนี้ก็เลยเชื่อจากนั้นค่ะก็มีการนัดหมายมีรถมารับนะคะเปิดห้องพักให้ด้วยแล้วก็พาข้ามแดนโดยไม่รู้ตัวนะคะทีนี้พอไปถึงฝั่งเขาปุ๊บนี่นะคะคุณผู้ชมลักษณะที่อยู่เนี่ยทางด้านของคุณพี่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโกดังหลังคาสีฟ้าคุณผู้ชมมีกำแพงปูนสีเทามีหัววัวเนี่ยติดอยู่ทุกเสารอบกำแพง
อืม อะ โอ้
นี่แบบนี้ห่างจากวัดฝั่งกัมพูชานะคะที่มันเป็นสีอิฐเพียงไม่กี่สิบเมตรคุณผู้ชมเนี่ยดูภาพได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอลงจากรถปุ๊บก็ถูกตรวจร่างกายยึดโทรศัพท์แล้วล่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะของใช้อะไรต่างๆไม่เหลือเลย
ถูกยึดหมดเลย
ถูกต้องพอก้าวเข้าไปที่โกดังปุ๊บคุณเชื่อไหมมีคนอยู่ในนั้น 30-40 คน
ค่ะ
มีคนเล่าด้วยนะคะบอกว่าบางช่วงเนี่ยมากถึง80 คนเลยนะอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย
ในห้องนั้น อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครไม่ทำตามคำสั่งจะถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าเลย
เขาเลยบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ในนั้นนะคะไม่มีใครกล้าหนีออกจากพื้นที่คือถึงจะพยายามก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่ากำแพงเอ่ยกาดเอ่ยเนี่ยคุมตรงนั้นตั้ง4คนในโกดังมีเยาวชนด้วยนะคะอายุ17ปีป่วยหนักมีอาการชักแต่ ไม่มีคนของเขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรเลยมีแค่คนไทยด้วยกันที่พยายามจะปฐมพยาบาลให้กับน้องเท่าที่จะทำได้ส่วนสาเหตุที่ยังไม่ถูกปล่อยกลับคาดว่าอาจจะถูกเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อสแกนใบหน้าเพราะว่าบัญชีมันยังเดินอยู่ค่ะเวลาจะเบิกจะถอนอะไรมันยังต้องสแกนหน้า
ใช่ค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีคนไทยป่วยเป็นเบาหวานเสียชีวิตอยู่ในโกดังไม่มีหน่วยงานรัฐหรือว่ากฎหมายใดๆเข้าถึงพื้นที่ทุกอย่างเหมือนถูกปิดทับเอาไว้ราวกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนคนนั้นหายสาบสูญไปเฉยๆทีนี้พูดถึงวันที่ถูกส่งกลับคุณผู้ชมมีรถตู้ขับเข้ามารับถึงโกดังนะคะแล้วก็พาไป เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนถ่ายอีกจุดหนึ่งจากนั้นนะคะก็มีคนนำพาเดินทางเนี่ยนะคะเดินเท้าอ้อมเส้นทางมาเพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาเหล่านั้นจำได้
จำทาง
ว่าเราเดินไปทางไหน
อ๋อ
เดินกันตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงตี 2อ่ะ
โอ้โหเดินมาราธอนมากเขาบอกว่าพอมาถึงจุดหนึ่งนะคะคนที่พามาส่งเขาจะชี้มือไปบอกเนี่ยข้างหน้านู่นแหละแล้วก็บอกแค่ว่าเดินตรงไปเดี๋ยวจะเจอถนนมีรถตู้จอดรออยู่ก่อนจะหันหลังกลับทันทีปล่อยทั้งหมดที่เดินมาด้วยกันตั้งแต่2 ทุ่มเนี่ยค่ะอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าอ้าวฉันอยู่ตรงไหนกันแน่ทั้งหมดเลยเดินไปเรื่อยๆตามคำบอกเล่าจนกระทั่งมาเจอกับกองกำลังทหารไทยค่ะตั้งด่านตรวจอยู่ไหนอะรถตู้ไหนอะที่บอกว่าจะมีคนมารับแต่เขาบอกว่าวินาทีนั้นตอนเห็นทหารไทยรู้ไหมร้องไห้ปล่อยโฮเพราะดีใจ ดีใจที่เห็นคนไทยเชื่อว่าตัวเองนะคะก่อนหน้านี้คิดว่าคงไม่ได้กลับบ้านแล้วแต่พอมาเจอแบบนี้เนี่ยดีใจเพราะเจอทหารดีกว่าเจอระเบิดค่ะ
เพราะว่าจุดที่ คนคนนั้นพามาเนี่ยมันเป็นสนามระเบิด
ไหนจากคนที่พามาไม่กล้าเดินมาด้วย
ใช่
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแต่พอเจอทหารไทยเลยดีใจ
ฝากเตือนคนไทยนะคะบอกว่าอย่าหลงเชื่อนะพวกสื่อโซเชียลค่ะพวกนี้ใช้เงินมาหลอกล่อบอกว่าถ้าเปิดแล้วจะได้บัญชีละ
ค่ะ
5,000 ถึง 10,000 บาทเธอบอกว่าอันเนี้ยอย่าเชื่อหลอกลวงชัดๆไปฟังเสียงดูค่ะ
ค่ะ
คือเขาใช้ตัวเงินมาหลอกล่อเราแล้วก็แบบ คือบางคนเขาไม่ได้มีโอกาสที่แบบ จะสามารถหาเงินก้อนได้ในระบบ คือทุกคนมาด้วยความหวังอะค่ะ ทุกคนมาด้วยความหวัง มาด้วยฉันอยากจะได้เงินก้อนนี้เพื่อไปทำอันนี้ ฉันอยากจะได้เงินก้อนนี้เพื่อไปทำอันนู้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีจริงหรอกค่ะ บัญชีละ5,000บัญชีละหมื่นหลอกทั้งนั้น ไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตาม มันไม่มีใครให้เงินเราง่ายๆอย่างนั้นหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากเราเต็มที่ถึงขนาดเขาให้จริง แต่ก็ เราก็ไม่ได้เงินอย่างที่เขาพูด หลอกลวงทั้งนั้นไม่มีค่ะ ไม่มีบัญชีละหมื่นไม่มีเลย
สถิติการจับกุมค่ะคนลักลอบข้ามแดนผ่านแดนมาแบบผิดกฎหมายเนี่ยนะคะในพื้นที่เฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบุรพาคือท่านนับตั้งแต่ 17 มิถุนายนมาถึง 21 ตุลาคมคุณผู้ชมคะจับได้ 203 ครั้งผู้ต้องหาเนี่ย 1,277 คนเป็นคนไทย 583 กัมพูชา 605 ชาวจีน 23 นะคะไนจีเรีย 6 เมียนมา 48 ค่ะเซราลีโอน 1 คนบังคลาเทศ 7 คน ปากีสถาน 3 คน มีลาวด้วย 1 คน ทีนี้แบ่งเป็นการเข้าเนี่ย 157 ครั้ง ผู้ต้องหา 952 คน เข้าไทยมานะ แล้วจะออกจากไทยเนี่ย 46 ครั้ง ผู้ต้องหา 325 คน ยังมีออกไปอยู่อ่ะ คิดดูสิ
อืม
เนี่ยไอ้กลุ่มที่พยายามนอกกลุ่มที่พยายามจะหนีตายกลับเข้ามาในประเทศไทยก็มากันยังคงแห่กันมาแต่คนที่พยายามจะออกไปเนี่ยไม่น่าเชื่อและไม่น่าเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมว่ามีสาย
ยังมีหลงเชื่อ อืม
call center ช่วงนี้กลับมาค่อนข้างถี่
กลับมาแล้ว อืม
เจอเกือบทุกวันจริงๆตอนนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆ